สวัสดีจ้า มื้อนี้เซลอ้อมมันสิพามาเบิงรถเข้ามาใหม่เนาะจ้า อัปเดตก็คือมื้อนี้วันที่ 25 เดือนมิถุนาเนาะจ้า กลางปีแล้วจ้า เวลาไวๆจ้า เดี๋ยวเฮามาเบิ่งเนาะจ้าว่ามีรถรุ่นใดเข้ามาแหน่ คันแรกที่อ้อมมันแนกล้องใส่นี่ก็จะเป็น MU55 เนาะจ้า ยังบ่ได้ล้างเนาะจ้า คันต่อมานี่เป็น L50 จ้ะ ไปอีกก็จะเป็น L40 จ้ะ ที่กำลังจะล้างเนาะ แต่ว่ายังบ่ล้าง 40 แรงจ้ะ งามๆเลยจ้ะ รถตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานแล้วจ้า แล้วก็เก็บสีให้รอบคันจ้ะ รถ อันนี้อุปกรณ์ที่มานำรถนะจ๊ะ นี่คือรถเข้าใหม่เฮาเด้อจ้า นี่เข้ามาก็จะเป็น MU55 เนาะจ้า แล้วก็จะเป็นอัน L40 L50 จ้ะ ที่เข้ามารอบนี้จ้ะ คันแม่นสนใจรถเข้ามาใหม่คันใดกะทักโทรเข้ามาสอบถามเซลอ้อมได้เด้อจ้า เบอร์โทรเซลอ้อมกะ 061-020-6444 จ้ะ รถเข้ามาใหม่เฮาจ้ะ ถ้าแม่นมีรถเข้ามาใหม่อีกเดี๋ยวเซลอ้อมสิอัปเดตให้เบิ่งจ้ะ อันนี้คือส่วนหนึ่งซื่อๆเด้อจ้ะ ก็คือว่าบางส่วนก็คือล้างแล้ว แล้วก็ไปไว้หน้าบ้าน แล้วก็บางส่วนกำลังทยอยมาจ้ะ สนใจทักเข้ามาสอบถามอ้อมได้เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า เดี๋ยวถ้ามีรถเข้ามาใหม่สิอัปเดตให้เบิ่งใหม่จ้า